ได้ฟังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
บ้านเราเขาชอบเพลงนี้แต่เขาไม่เคยมาเจอคอนเสิร์ตที่ได้ฟังไง
อ๋อ
อ้อมีอีกพวงด้วย
พอดีเลย
ขอบคุณครับ คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปันใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเอาเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักหาย เป็นผัวเพนแล้วเบิดสิทธิ์เป็นผัวไผ ยันเมียไอ้น้ำมาขี่เอาหัวแก้วน้องไปอ้อยไฟ ขึ้นป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องคงบาปแห่งได้อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยหักอายสเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องเอาก็บ่เอา คันอายเอาบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องอาแย่งผัวผู้ใด ขี้ข้านฟังคนซาเสียหน้าบ่พอ ยังต้องเสียใจบทเรียนจากสุมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยหักอ สเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องอากะบ่เอา คันอายเอาบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องอาแย่งผัวผู้ใด ขี้ข้านฟังคนซาเสียหน้าบ่พอ ยังต้องเสียใจบทเรียนจากสุมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ต่อเนื่องเลยกับซิงเกิลนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยวู้ เขาแค่ผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรละปากกาสิเขียนยังได้อยู่หมู่กันบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิเอาปานใดยังบ่ฮู้แต่บ่ฮู้วันนี้เอาพรุ่งนี้ละเมื่อว่านั่นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่ชอบแนมซ้อมบางงายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนบายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อันนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นจักไปจังใดดอกใบปริญญาโหแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันให้เราเป็นเพียงนายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทองผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้า หากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีสมหมายบ่ ไหนใครยังไม่เหนื่อยเสียงดังๆหน่อยจ้า ขอดูเอวหน่อยแล้วสาวๆ เสียงดีมากตรงนี้ ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ความออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ความออกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังใดเอาบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทั้งเจ็บทั้งเตะ ต้องเฮ็ดแนวใด ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะน้องลำไยไหทองคำโอ้โห วันนี้ได้ข่าวว่ามี4งาน
วันนี้มี 3 ค่ะ
มี 3 งานรวมงานนี้เป็น4ใช่ไหมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆวิ่งงานทุกวันอย่างนี้ยังอุตส่าห์สละเวลามาหาพวกเรารวมถึงน้องๆแดนเซอร์วิ่งกันสุดยอดเลยนะคะวันนี้จริงๆเราไม่อยากเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เลย
ครับผม
เราเจอกันครั้งที่แล้วตรงนี้ก็คือน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ทุกครั้งที่เราเจอกันจะต้องมีเหตุแต่หนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นก็คือว่านี่คือการแสดงน้ำใจเนาะเห็นว่าน้ำใจคนไทยไม่มีขาดลำไยเป็นลูกอีสานคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรให้กำลังใจอะไรกันกับผู้ที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้บ้าง
ค่ะก็อยากจะส่งกำลังใจนะคะเพราะว่าตัวน้องเองก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่ากะพี่น้องต่างๆอยู่บ้านเฮาก็หลายนะคะเราก็ร้อยเอ็ดก็อยู่ไกลๆกับ
รัศมีบานลำไยเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ย
ตอนนี้ประกาศออกมาแล้วเด้อำเภอสุวรรณภูมิให้เฝ้าระวัง
เป็นจังใด
ให้ระวัง
ค่ะแต่ว่าแม่
คอยสิย้ายไปอยู่ขอนแก่นบ้านคุณแอนนาดีกว่ากันสันเพราะว่ามาหาอาจารย์กับสุยกันเนี่ย
กระโดนคือกันบอกคะ
มาหา
ถ้าเกิดว่าอยู่ในรัศมี130
สุวรรณ
เมตรเนาะที่เพิ่นว่ากิโลเมตร
ค่ะ
ถอดเบิดเลย
ครับผมก็
ค่ะก็
ไม่อยากให้เกิดเลยไม่อยากให้เกิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลำไยในฐานะลูกอีสานนะคะอันนี้ก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยอยู่แล้วพูดอะไรไปถึงพี่ทหารกล้า
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทหารนะคะที่ ทำเพื่อพวกเราคนไทยทั้งประเทศเลยแล้วก็เพื่อแผ่นดินไทยของเรานะคะเสียสละตัวเองแล้วก็ครอบครัวของพี่ๆด้วยเสียสละแรงเหงื่อแรงกายแรงใจทุกอย่างเลยนะคะคนที่อยู่เบื้องหลังก็จะส่งกำลังใจแล้วก็จะทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดก็อยากให้พี่ๆมีกำลังใจที่ดีค่ะ
อาจารย์จะไปพรุ่งนี้
ค่ะ
ลำไยติดภารกิจไม่เป็นไร
ค่ะ
ได้บริจาคกับพี่กันจอมพลัง
ค่ะ
มูลนิธิของพี่กันแล้วก็ของพี่
แม่บุ๋มปนัดดาองค์กรทำดี
พี่บุ๋มค่ะแล้วก็จะมี เนทลงพื้นที่ไปก่อนที่ อุบลแล้วก็
ค่ะ
อยู่บุรีรัมย์ค่ะแล้วก็มีพี่บุ๊กสุภการตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษก็มีกระจายไปบางส่วนค่ะอาจารย์แล้วก็ตอนนี้มีติดต่อเข้ามาทางอุบลราชธานีนะคะส่วนเขตรอบนอกก็ตอนนี้มีทักมาหาลำไยส่วนตัวพี่เบลลี่ทักเข้ามาก็เดี๋ยวเรากระจายไปตามจุดต่างๆด้วยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่วันนี้ก็มาร่วมส่งแรงใจนะคะผ่านสิ่งของต่างๆที่พวกเราซื้อมารวมๆกันนะคะก็เดี๋ยวจะส่งต่อให้ถึงกับมือของพี่ๆผู้ประสบภัยทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมผมยังมีอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งผมกว่าผมจะได้เจอครูบาอาจารย์ท่านนี้เป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์ให้ลำไยแจ้งเกิดถูกลอตเตอรี่อันรางวัลที่หนึ่งอันรอบสองตอนที่เราดังสาวขาเลาะนะแคนดี้นะเราว่าเราดังคักเราเด้
ค่ะ โอ้สุดแล้วตอนนั้นน่ะ
เมื่อ10 ปีที่แล้ววันนี้ครบ10 ปีที่ลำไยอยู่กับไหทองคำแล้วก็วันนี้เราเจอคนที่แต่งเพลงยายแล่ม
โอ้ ค่ะ โอ
แล้วก็สาวบางโพอาจารย์หมูคันไทยครับอาจารย์
้ เยอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นี่ คนนี้ที่ทำให้ลำไยมีคำว่ายายแล่มวันนี้
สวัสดีค่ะ โอ้
โอ้อาจารย์โอเค
สวัสดีทุกคนนะครับ ดีใจที่มาเจอหลาน โอ้โหนี่เจนนี้รุ่นหลานนะ อาจารย์ร้องเพลงนี้มาตอนเธออายุเท่าไหร่นะ
หนูน่าจะยังไม่เกิดค่ะอาจารย์
โอ้โห โอ้โห
ปี 32ใช่ไหมอาจารย์ปี32
เพราะว่า ถ้าต้นฉบับหนูยังไม่เกิดค่ะอาจารย์แต่ว่าหนูมาทันตอนที่ร้องตาม หนูเป็นนักร้องอิเล็กโทนค่ะอาจารย์มาร้องทันพี่ๆตอนนั้นช่วง
โอเคขอบคุณครับ ไม่ก็คือว่า
<laughs> แล้วก็ มีหลายเพลงอ่ะที่ร้องเพลงของอาจารย์อยู่อีเลียมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเยี่ยมเลยเหรอ
ใช่ <laughs>
แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ปีนี้ มาอยู่บนเวทีนี้